สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ตองเรซซิ่งนะครับ เริ่มปฏิบัติการแล้ว มาดูเจ้าแคท320นะครับ รถขุดในตำนาน กับเจ้า FVZ นะ Isuzu FVZ นะครับ300จะเป็นยังไง ติดตามชมกันครับ งานทอยดินครับ วิ่งใกล้ๆครับปากบ่อ มาดูพละกำลังของเจ้า300กันครับ จะไหวไหม ที่เทค่อนข้างที่จะโหดครับ ไม่ลมครับแต่ลื่น สวัสดีไปยังทีมงานด้วยนะครับ รถขุดก็เป็นของ กำนันในนะครับ ส่วนรถ10ล้อก็เป็นรถร่วมครับสอบถามไปยังคนขับว่ามาจากโคราชครับ อยู่อำเภออะไรก็ ลืมถามครับ <laughs> แต่เจ้าตัวบอกว่ามาจากโคราชนะครับ รถร่วมครับ อันนี้ก็เป็นงานเก็บแล้วนะครับ เป็นงานเก็บแล้ว ดูเจ้าคุณปู่ครับ เก่าแต่เก่าครับพี่น้อง <laughs> ขนาด สภาพนี้แล้วยังเร็วอยู่นะครับ พวกปั๊มพวกอะไรยังดีอยู่ครับ ทำงานคล่องแคล่ว คล่องไวนะครับ อันนี้ก็เพิ่งมีแดดนะครับ เมื่อคืนฝนตกครับ เต็มแล้วครับ เต็มแล้วลูกพี่ ไปเลยไปเลย เดี๋ยวพามาดู ที่เทกันครับ จะลื่นไหมจะลื่นไหม ยางเป็นยางเรเดียนด้วยครับ ยางไม่ค่อยตะกุยดินสักเท่าไหร่ครับ อ้าว อยู่แล้วครับ <laughs> ไม่ไหวครับลื่นครับ เยี่ยมน้อยลูกพี่เยี่ยมน้อย โอ้ งานนี้น่าจะได้ ปาดหน้าดินนะครับ ไหวไหมไหวไหมเอ้า โอ้ลื่นครับไหวครับไหวครับ ไปได้เรื่อยๆครับ นี่ สุดจัดครับ พลัง3คูณ0อ่ะเป๋ครับเป๋แล้วเป๋แล้ว เหยียบเลยลูกพี่ ยันยังแมคโครอยู่ใกล้ๆ อ้าวลื่นสักงานครับ ยางพวกนี้เป็นอย่างนี้เหรอครับมันไม่ค่อย ตะกุยดินสักเท่าไหร่ครับ เข้าไปข้างในแล้ว โอ้ดูทาง ลื่นครับ ดินเหนียวโดนฝน เรียบร้อยดีครับ <coughs> สามชาหน่อยลูกพี่สามชาหน่อยโอ้ เหรียญครับ อยู่ข้างล่างเลยดีไม่ชอบครับพี่เขาอยากขึ้นไปอยู่ข้างบนครับ <laughs> แน่แน่แน่ มีเร่งเครื่องครับพี่ก็ชอบเร่งเครื่อง ใครมาเนาะวันนี้ อ่ะมาแล้ว มาดูกันครับว่าเที่ยวนี้จะลื่นไหม อ่ะถอยแล้วครับ โอ้ เดินหน้าไม้ลูกพี่เดินหน้าไม้ เหยียบเลยเหยียบเลย ยาวไปยาวไป โอ้ อะไรแล้วครับอะไรแล้ว ลื่นครับตรงนี้ อ้าว อ้าวจะอยู่หรือเปล่าอยู่ครับโอ้โห เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ทางลำใหม่ครับ เหยียบแรงมากก็ไม่ได้นะครับเหยียบแรงมากก็ลื่น ลื่นหนักกว่าเก่าอีกครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู คันนี้กันบ้างครับ เต็มแล้วครับ มาดูจะมาลายไหนดี อ่ะมาดูคันนี้กันบ้างครับ เจ้า อะไรเนี่ย FXZ 360ครับ มาดูพลังของ360กันบ้างครับ เสียงลมรั่ววะนะ ลมรั่วหรือยางรั่วโอ้ลื่นครับลื่นโอ้เบรกไม่อยู่ครับ <coughs> อย่าเลยอย่าเลย โอ้360ครับลื่นครับ ไปดูพี่เขาจะทำยังไง ต้องส่งขึ้นแรงๆหน่อยครับ อ้าว เหยียบเลยลูกพี่เหยียบเลย โอ้โหลื่นครับ <laughs> ขนาดเบรกล้อยังลากเลยครับเนี่ย มาเลยมาเลย โอ้ย ไม่ไหวครับ นี่ถ้าได้รถไถมาปาด หน้าดินตรงนี้ออกนี่ โอเคเลยนะครับนี่ เดี๋ยวก่อนเด้อมอไซค์อย่าเพิ่งไปเด้อจอดก่อน มอไซค์นี่จะไปอย่างเดียวเลยครับ ไม่กลัวรถครับ อ่ะตั้งลำใหม่แล้วครับ ส่งเลยลูกพี่ส่งเลย โอ้ ไม่ไหวครับ มันคาเนินตรงนี้เลยนี่ เมื่อเช้าแมคโคร ไม่ได้เกาเนินตรงนี้ออกให้ครับ เวลารถส่งมาปุ๊บมันจะมาอยู่ตรงเนินนี้พอดีเลย เนินไม่สูงมากแล้วแต่มันลื่นครับ เป็นเหมือนตะพักขึ้นเลย โอ้โอ้ อะไรไปนู่นแล้วครับ ถ้าขึ้นมาได้ถึงตรงนี้ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วครับ แต่ที่น่าเป็นห่วงตอนนี้ก็คือ ฟ้าฝนครับ มันมาอีกแล้วมืดตึบเลย มาต่อกันด้วย360เหมือนเดิมครับ มาดูพี่ใหญ่ของเราครับ โอ้โห พละกำลังมหาศาลครับ อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งลุงอีกทีหนึ่ง ลงไปดูก่อนครับ ติดกระบะเยอะไหม เสียงลมรั่วนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงลมออกจากตรงไหนนะครับ แต่มันอยู่ช่วงเพลาหลังนี่เลย โอ้เหยียบเลยครับเหยียบเลยโอ้ไหลครับลื่นครับลื่นครับโอ้ลื่นครับ แม่ ไงล่ะครับ ไปแล้วครับ เข้าไปเทข้างในนู้น มาดูเจ้า360กันบ้างครับ อันนี้ก็ วิ่งอยู่กัน2คันนะครับ กับเจ้า300 คอยเทได้ทีละคันครับ เพราะหน้างานค่อนข้างลื่น เอาเลยลูกพี่ ตรงมาเลยตรงมาเลย โอ้ ตั้งลำใหม่ครับ เอาเลยลูกพี่ เอา โอ้ โอ้ขึ้นได้แล้วครับ แรงจัดครับ อือ หมดแล้วครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ